สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับFacebook Live นะคะ กับพี่ชื่อนะวันจันทร์นะคะ เวลา1ทุ่มตรงนะคะ ในวันนี้นะคะจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ การหาข้อมูลหุ้นและกองทุนใน Sweden อยู่นะคะ ก็ใครที่เบื่อแล้วนะคะ พี่ชื่อเอาเรื่องอื่นมาคุยบ้างก็ได้นะคะ ก็ อดใจไว้เดี๋ยวครั้งต่อไปนะคะ พี่จะพยายามเอาข่าวสาร แล้วก็การอัปเดตเรื่องอื่นๆใน Sweden มาคุยนะคะ ก็ยังเป็นเรื่องหุ้นแล้วก็กองทุนอยู่นะคะ อันเนื่องมาจากว่ามีคำถามของผู้ชมแฟนเพจของเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ก็เลยจะต้องการตอบนะคะให้ ชัดๆไปเลยว่ายังไงนะคะ โอเค มาดูกันนะคะว่าการหาข้อมูลหุ้นและกองทุนเนี่ยทำยังไงบ้างนะคะ พี่จะเริ่มจาก ที่ Avanza ก่อนเลยนะคะ ก่อนที่จะไป ดูข้อมูลหุ้นแล้วก็กองทุนในธนาคาร ก็คือวันนี้จะเป็นของ Handelsbanken นะคะ อันเนื่องมาจากว่า พี่มีบัญชี Handelsbanken อยู่นะคะ โอเค มาเริ่มกันเลยนะคะที่ Avanza นะคะ การเป็นสมาชิก Avanza นะคะ ก็คือไม่ยากเลย ก็คือว่าเข้าไปเป็นสมาชิก เปิดบัญชีนะคะไม่ได้เป็นสมาชิกก็เข้าไปเปิดบัญชีในนั้นได้เลยนะคะ แล้วก็เวลาที่เราจะซื้อหุ้นหรือกองทุนของ Avanza เนี่ยก็โอนเงิน สวิตช์เงินจ่ายเข้าไป ทุกครั้งไปนะคะ ในการที่จะเลือก ทีนี้มาดู Avanza สาเหตุที่พี่ เลือก Avanza ด้วยส่วนหนึ่งก็เพราะว่าข้อดีนะคะ ก็คือว่า บาง กองทุนแต่ละตัวที่มีอยู่ในธนาคารนะคะ เช่น สมมติว่ามีตัวเด่นอยู่ของ Swedbank นะคะ พี่เป็นเปิดบัญชีธนาคาร Handelsbanken ไว้ ตัวที่เด่นๆท็อปสุดเลย ของบรรดากองทุนเนี่ย มันอยู่ Swedbank แล้วสมมุติว่าพี่ อยู่ Handelsbanken ส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะเอาแค่กองทุนที่ธนาคารของตัวเองเนี่ยบริหารจัดการเอามาขายถูกไหมคะ พี่ก็จะไปลงทุนตัวท็อปตัวที่ดีที่สุดไม่ได้ แต่ Avanza เนี่ยตรงกันข้ามคือ Avanza จะมีตัวเลือกจากหลายๆธนาคารด้วยที่เป็นตัวเด่นๆนะคะ เดี๋ยวพี่ให้ดูนะคะ โอเค อันนี้พี่ยังไม่ได้ล็อกอินเข้าไปนะแต่อยู่ข้างนอกเนี่ยเราก็สามารถดูได้ ดูที่เมนู แถบข้างบนนะคะ Spara Investera มันจะมี Aktie เราอยากจะดูหุ้นไหน แล้วก็อยากจะดู Fonder ตัวไหนนะคะ พี่อยากจะให้ ข้อมูล ให้ความรู้ในเรื่องก่อน Fonder หรือว่ากองทุนก่อนนะคะ เพราะว่าการกองทุนเนี่ยมันมีความเสี่ยงน้อยกว่า หุ้นนะคะ ต้องบอกอีกทีว่า หุ้นเนี่ยเป็นการซื้อความเสี่ยงกับบริษัทบริษัทหนึ่ง แต่ว่ากองทุนเนี่ยมันเป็นการรวมเงินแล้วเอาไปลงทุนหลายๆบริษัทนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นการกระจายความเสี่ยง ความเสี่ยงจะน้อยกว่า แล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งก็คือว่าSFI Economy นะคะ หรือการให้ข้อมูลของ Financial Inspector เนี่ยเขาก็ให้ข้อมูลเรื่องเกี่ยวกับกองทุน เพราะฉะนั้นก็ ส่วนเหตุผลอื่นเนี่ยก็ อาจจะเป็นเหตุผลส่วนตัวพี่มองว่าอันนี้เป็นความเสี่ยงน้อยกว่าอย่างที่ในธรรมชาติของกองทุนอยู่แล้วนะคะ ก็มาดูตัวอย่างนะคะ พี่จะพยายามแสดงข้อมูลกองทุนก่อน นะคะ Aktie ถ้ามีโอกาสก็จะ ให้ข้อมูลนะคะ มาดู นะคะใน list นะคะ เราก็เลือกดู Alla Fonder เขาก็จะมี list ให้อะไรบ้างนะคะ ทีนี้ ในข้อมูลก็จะมีนะคะ Alla Fondtyp นะคะ ชนิดของกองทุนนะคะ ชนิดของกองทุนนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ ก็เลือกคลิกดูนะคะ มี Aktiefond กองทุนลงทุนในหุ้นนะคะ Alternativa Blandfond แล้วก็คือลงผสมอะไรหรือว่า Räntefond นะคะ แล้วก็อื่นๆ Räntefond อันนี้ใครที่อยากจะรู้ว่ากองทุนมันเกี่ยวข้องกับอะไรบ้างอะไรเงี้ยก็เลือก เพราะว่า บางคนไปอ่านความหมายว่ากองทุนไหนน่าจะเป็นประโยชน์กับเรามากกว่า เราก็ไปเลือกอันนั้นนะคะ ถึงบอกว่าก่อนลงทุนด้วย จะไปลงทุนอะไรเนี่ยต้องหาความรู้ก่อนนะคะ เพราะว่า ความเสี่ยงคือเรานั่นเองนะคะ โอเค สมมุติพี่ดูนะคะ พี่ไม่เลือกตามชนิดของกองทุน พี่เลือกเอาตามเปอร์เซ็นต์ของ ว่ามันเติบโตอะไรให้ผลตอบแทนสูงสุด และอะไรมีค่าใช้จ่ายน้อยสุดนะคะ พี่จะดูที่ตรงนี้ค่ะ สมมุติพี่เลือกโดยใช้เงื่อนไขนี้นะคะ ต้องบอกนิดนึงว่าแต่คนในการเงื่อนไขในการเลือกเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกัน พี่หนูขอเลือกเพราะว่า ค่าใช้จ่ายได้ไหม ค่าธรรมเนียมอะไรอย่างเงี้ย เช่น total of yield ใช่ไหมคะ total of yield ก็คือ เวลาซื้อกองทุนเนี่ยเราเสียเยอะ ถ้าเสียเยอะเราก็ไม่อยากซื้อใช่ไหมคะ เพราะว่าโหถ้าลงทุนอย่าง2%เนี่ย 100 คือของเงินทุนเราเนี่ยหักไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย บางคนมีคอนเซปต์ในการเลือกขึ้นอยู่กับค่าธรรมเนียมน่ะ มาดูว่ากองทุนไหน ค่าธรรมเนียมสูงสุดนะคะ ก็คลิกไปที่ total avgift นะ อันนี้จากน้อยสุดนะคะ ถ้าคลิกอีกทีมันจะเรียงลำดับมากสุดนะคะ ก็บอกว่า Mirae Asset GEM Leader นะคะ อันนี้ความเสี่ยงสูงและติดลบ ค่าธรรมเนียมแพงด้วย มาดู Adrigo Small Mid Cap LS นะคะ ค่าธรรมเนียม Total avgift 8.89% ความเสี่ยงสูงมากนะคะ แล้วก็มีความเสี่ยงเท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็เขาก็จะเรียงลำดับนะคะ อันนี้จากค่าธรรมเนียมโอ้โฮจ่าย 23%เนี่ย แพงค่ะ มาดูอันที่ไม่มีค่าธรรมเนียมก็คือเช่น Avanza Zero ใช่ไหมคะโอ้ผลตอบแทน 5 ปีก็ดีอยู่นะคะ โอเค นี่คือการดูในเรื่องของเลือกตาม avgift นะคะหรือว่าค่าธรรมเนียมนะคะ โอเค ตรงกลางนะคะเราก็เลือกดูคลิกตรงกลางแล้วก็เลือกดู อีกอันหนึ่งนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราเป็นคนซึ่งโอ๊ยไม่อยากเสี่ยงเยอะใช่ไหมถ้าเสี่ยงเยอะ โอกาสเจ๊งก็สูงใช่ไหมเงินเราอาจจะสูงได้ แล้วก็มาดูในเรื่องของมาดูและการเรียงลำดับหุ้นในแง่ของความเสี่ยงซิในแง่ของความเสี่ยงมีอะไรบ้างนะคะ ก็คือความเสี่ยงน้อยสุดก็มี OMF Rentefond Kort นะคะ ในรายละเอียดเดี๋ยวเราจะลงเข้ามาดูในนะคะ ความเสี่ยงทีนี้คลิกอีกทีนะคะ ในเรื่องของเสี่ยง อันนี้ความเสี่ยงเยอะสุดก็คือ Allianz Global Artificial Intelligence AT Euro นะคะ โอ้โฮ ความเสี่ยงสูงมาก อู้ กี่ขีดเนี่ย 6 7 8 ขีด 7 ขีดเลยทีเดียวนะคะ นี่เขาก็เรียงลำดับความเสี่ยงนะคะ ทีนี้บางคนมาดู บางคนอาจจะดูในลักษณะ total ägare นะคะ total ägare หมายถึงในจำนวนนี้เนี่ยมีผู้ถือหุ้นกี่รายนะคะ ถ้าสมมุติว่าผู้ถือหุ้นเยอะนั่นหมายความว่าคือมืออาจจะมีหลาย ๆ คนเข้ามาถืออาจจะถือทีละนิด ๆ หน่อย ๆ นะคะ อะไรอย่างงี้เป็นต้น แต่ถ้าสมมุติว่ามีถือน้อยรายนะคะ นั่นหมายความว่า เฮ้ย เกิดไม่พอใจอะไรนี่แบบว่า เฮ้ย เทขาย อะไรอย่างเงี้ยนะ มันก็เร็วใช่ไหมคะ เพราะไม่กี่คน อะไรเงี้ย แต่ถ้าเยอะคนเนี่ย แล้วมาเป็นหุ้นเป็นเจ้าของนะคะ พี่ดูถ้าสมมุติว่าอย่างเช่นAvanza Zero ใช่ไหมค่าธรรมเนียม0%เนี่ย มีคนเป็นเจ้าของประมาณ 600,000 กว่าคนนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เกิดอะไรขึ้นความสั่นคลอนเนี่ย กันที่คนจะไม่ไว้ใจอะไรเงี้ยกังวลแล้วขายทิ้งเนี่ยมันยากใช่ไหมกว่าคน600คนเนี่ยจะเทขายหมดเพราะฉะนั้นโอกาสที่มันจะ ต่ำแบบรวดเร็วเนี่ยมันก็ไม่ง่ายใช่ไหมคะบางคนอาจจะเลือกถือในแง่ของจำนวนผู้ถือนะคะ อีกแบบหนึ่งนะคะก็คือ มีผู้ถือ1ราย ยกตัวอย่างเช่นนะคะพี่ดู บริษัท GAM Multistock Asian Focus Equity นะคะ ผู้ถือหุ้นเนี่ยจำนวนผู้ถือหุ้นมี1รายนั่นหมายความว่าโอ้โฮถ้าเราไปซื้ออันนี้เนี่ย ถ้าตลาดไม่มั่นคงปุ๊บเนี่ยโอ้คนเนี้ยสามารถตัดสินใจขายได้เลยเพราะฉะนั้นราคาก็จะ ก็หวาดเสียวนะคะก็หวาดเสียวก็แล้วแต่อันนี้บางคนอาจจะพิจารณาแบบนี้นะคะ วิธีการในการเลือกนะคะมันอยู่ที่ตัวคุณไม่ใช่ตัวพี่นะคะ อย่างพี่เนี่ย เป็นให้ตัวอย่าง ในความคิดของพี่นะคะในการดูข้อมูลหุ้นเท่านั้นเองแต่คนอื่นอาจจะคิดไม่นะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่ จะซื้อหุ้นก็ไปหาสูตรของตัวเองนะคะโอเคมาดูในแง่ของUtveckling Utveckling ก็คือ ช่วงระยะเวลาผ่านไปเนี่ยมันพัฒนากี่เปอร์เซ็นต์นะคะมาดู Utveckling ett år นะคะ Utveckling ett år นะคะเลือก คลิก ลองดู Utveckling น้อยที่สุดต่ำสุดนะติดลบเลยก็คือ Tematika สมมุตินะ ติดลบเลยนะคะติดลบ Tematika ติดลบนั่นคือ พัฒนาน้อยที่สุดนะเราก็คงไม่เอาใช่ไหมในช่วงปีที่ผ่านมาอะไรเงี้ยไม่พัฒนาเลยแต่มันก็ไม่แน่นะคะเพราะว่าแล้วแต่ว่า ดีเสียอีกไม่ Utveckla เขาอาจจะมันทำให้ราคาไม่ดีคนไม่ซื้ออะไรเงี้ยนะ ต่อมาJupiter India นะ ในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โฮ นะคะ ตั้ง 73% เป็นต้นนะคะโอ้โฮพัฒนาเยอะมากก็คือ หุ้นเติบโตสูงมากนะคะอันนี้ก็เสียวๆนะบางที ต้องไปดูในรายละเอียดอีกทีนะคะ ถัดมาในช่วงระยะ3ปีนะคะมีตัวไหนที่ พัฒนาน้อยที่สุดนะคะเราคลิกดูที่ น้อยที่สุดก่อนนะคะน้อยที่สุดก็คือมี BNP Paribas Energy Transition นะคะตัวนี้นะคะก็คือพัฒนาน้อยที่สุดหรือแบบที่โหล่นะคะทีนี้มาดูกันนะคลิกอะไรเยอะสุดก็คือ HCB GIF ตุรกี Equity AC นะคะก็คือโอ้โฮตัวนี้พัฒนาสูงสุดเลยนะคะ โอเค สมมุติว่า เรากะว่าเราถือประมาณ 5 ปีอะไรเงี้ยอะมาดู Utveckling ที่นะคะ5 ปีนะคะ อันนี้สูงสุดเนี่ยเป็น Swedbank Robo Technology ถ้าสมมุติว่าเราจะถือ นานๆนะคะ 5 ปี 10 ปีขึ้นไปเนี่ย เราก็เลือกตัวที่มันพัฒนาสูงๆ ใช่ไหมคะ ก็คือตัวนี้ 240.552% นะคะ ตัวนี้ก็ค่าธรรมเนียมแบบ ก็มีค่าธรรมเนียมนะ 1.33% นะ ก็ใครที่ มี Swedbank ก็ไปซื้อตัวนี้ได้ แต่ว่าถ้าใครไม่มี Swedbank อย่างพี่เป็นต้นนะคะ ถ้าอยากได้ตัวเด่นๆ ที่ตัวมีเปอร์เซ็นต์การพัฒนาสูงที่ 240% เนี่ย ก็ เลือกตัวนี้นะคะ ให้ดูนะคะ พอจะเห็นอะไรไหมคะว่า เปรียบเทียบณ จุดนี้นะคะ เก็บเงินไว้ 5 ปีเมื่อซื้อกองทุนนะ โอ้ พัฒนาไปถึงตั้ง 240% นี่ของกองทุน Sweden นะคะ แต่ถ้าสมมุติว่า เราฝากเงินล่ะ <laughs> นะคะ อันนี้ทุกคนพอเห็นตัวเลขนี้นี่ก็จะชัดเจนอยู่แล้วใช่ไหมคะ แต่ ก่อนจะลงทุนอย่าเชื่อพี่นะคะ ไปหาข้อมูลเองนะคะ ไปวิเคราะห์แล้วค่อยตัดสินใจ ห้ามเชื่อพี่นะคะ เพราะพี่อาจจะมั่วก็ได้ สิ่งที่พี่บอกอาจจะไม่จริงก็ได้นะคะ โอเค มาดูรายละเอียดกัน สมมุติเราเอาตัวนี้สวยละ Swedbank Robo Technology ขอดูรายละเอียดซินะคะว่า ตัวนี้เนี่ยมันคืออะไรนะคะ เราก็คลิกที่ชื่อมันนะ ชื่อของเขานะคะ แล้วก็มาดูกัน เขาก็จะมีให้ข้อมูลว่า เขาไปลงทุนอะไรบ้างนะคะ โอ้ อันนี้เขาไปลงทุนที่อเมริกา 81% ไต้หวัน 10% เนเธอร์แลนด์ 3% แล้วก็ เกาหลีใต้ 2% ญี่ปุ่น 0.65% นะคะ ไปลงในส่วนไหนบ้าง Branch หรือว่าธุรกิจ sector ไหน ก็คือ sector เทคโนโลยี แล้วก็ Communication นะคะ Innovare นะคะ เขาไปลงทุนที่ไหน มันหุ้นขึ้นเพราะว่า รายชื่อบริษัทที่เขาไปถือหุ้นนะคะ เช่น Nvidia Broadcom Microsoft แล้วก็ใครที่ติดตามข่าวหุ้นอยู่ก็รู้ว่าหุ้นของ Nvidia เนี่ยขึ้นปู๊ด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 เลยนะคะ ก็ Apple Meta หรือก็ Facebook ของเรา Synopsys นะคะ Samsung นะคะ มี ServiceNow มี Broadcom นะคะ อันนี้คือตัวอย่าง example ที่หุ้น ของบริษัทนี้มันขึ้น ทีนี้นี่แหละคือข้อดีของการ ซื้อกองทุนนะคะ เนื่องจากว่าถ้าเราไปซื้อหุ้นของ NVIDIA ตัวเดียวนะ ถ้า NVIDIA ล่มปุ๊บ มันก็ไม่ล่มเสียหมดนะ เพราะว่ามันยังมีตัวอื่นอีกเห็นไหม นี่คือเป็นการกระจายความเสี่ยงนะคะ นี่คือบอกแล้วนะว่าทำไมจึงควรเลือกกองทุนมากกว่าหุ้นนะคะ จะไปซื้อ NVIDIA ก็ได้ถ้าคุณชัดเจนแล้วก็มั่นใจว่ามันไม่ลงง่ายๆนะคะ อันนี้อยู่ที่การตัดสินใจของคุณนะคะอย่าเอา วิจารณญาณของคุณมาพึ่งกับความคิดพี่นะ ก็ฟังทั้งหมดแล้วก็ตัดสินใจอีกที โอเค นะคะ ในส่วนของ Avanza ผ่านไป ตอนนี้เข้าสู่ Handelsbanken ก่อนที่จะเข้าสู่ Handelsbanken นะคะ พี่ขอล็อกอินก่อนนะคะ พี่ขอล็อกอินก่อน ใครที่มีคำถามอะไรนะคะ ก็ โพสต์ใน ใต้ ไลฟ์หรือใต้คลิปได้เลยนะคะ พี่ก็จะพยายามมาตอบทุกครั้งนะคะ ส่วนใหญ่จะเห็นแน่ๆว่าใครถามอะไร อันเนื่องมาจากว่าแฟนเพจพี่ไม่ค่อยเยอะนะ เพราะฉะนั้นพี่ตามตอบได้ทุกคำถามแน่นอนนะคะ โอเค พี่จะเข้าไปดู Fond ของ Handelsbanken นะคะ Handelsbanken น่ะ ก็จะเข้าไปดู list นะคะ อย่างที่บอก Avanza เนี่ยจะรวมทั้งหมดที่เป็นตัวเด่นๆใน ซึ่งรวมทั้งเว็บ ของแต่ละธนาคารด้วยนะคะ ทีนี้ข้อจำกัดของแต่ละธนาคารคือนั่นแหละ ก็คือมันก็จะไม่มีอะไรที่แบบว่า เลือกตัวเลือกเยอะไง Avanza จะมีตัวเลือกให้เราเยอะกว่านะคะ โอเค สมมุติเราจะดูว่าตัวไหนดีนะ เลยนะคะ Fondtorget นะคะ มาดูกัน ในแต่ละ ธนาคารเนี่ยจะมีการนำเสนอข้อมูลไม่เหมือนกันนะคะ โอเค เขาก็จะมีอยู่ประมาณ 800-900 Fond นะคะ แล้วก็มีตัวอื่นให้เลือกด้วยนะคะ ถามว่า ทุกตัวเนี่ยมันต้องเข้าไปดูไหม โอ้ จริงๆต้องบอกว่าแน่นอน เวลาที่เราจะเลือกกองทุนแต่ละตัวเนี่ยมันต้องเข้าไปซื้อเข้าไปดูไปอ่านใช่ไหมคะ ทีนี้ในรายละเอียดยกตัวอย่างเช่น บริษัทมีอะไรบ้างนะคะ ใน Handelsbanken มี 85 ตัวนะคะ แล้วก็ในตลาดมี 800 ตัวนะ 798 Fonder นะคะ โอเคกำลังจะหาว่า เอ๊ะ เวลาเลือกเนี่ย มันเรียงลำดับยังไงนะคะ โอเค ก็ในรายละเอียดนะคะ ในการนำเสนอข้อมูลส่วนใหญ่เนี่ย จะนำเสนอคล้ายๆกันนะคะ ก็คือตัวไหนมีการพัฒนายังไงนะคะ สมมุติพี่จะเอาตัว เอาตัวอื่น พี่เลือกเอา 2 ตัว เอาตัวแรกก่อนนะ Access ASEAN นะคะ คลิกไปดูรายละเอียดนะคะ ใน fund ตัวนี้นะคะ เขาจะมีรายละเอียดให้เราอ่านนะคะสำคัญว่าเราต้องตั้งสติดีๆนะว่าไอ้ fund เนี้ยมันเอาไปลงทุนอะไรนะคะ แล้วก็เขาคิดทำเขามี vision เขามีวิสัยทัศน์ยังไงในการลงทุนนะคะ แล้วก็ใน for deep information ก็คืออันเนี้ยมันเขามีความเชื่ออย่างไรนะคะ อันนี้เขาบอกว่าเขามีความเชื่อว่าใน Aktiefonden เนี่ยมันมีการเติบโตแบบ exponential ก็คือเติบโตแบบอย่างเงี้ยเป็นกราฟอย่างงี้ไม่ใช่แบบค่อยๆเติบโตทีละน้อยละน้อยอะไรอย่างงี้เป็นต้นนะคะ แล้วก็เขาก็เอาไปลงในหลากหลายอุตสาหกรรมในประเทศเอเชียไม่รวมญี่ปุ่นนะคะ ก็คืออันเนี้ยยกเว้นญี่ปุ่นนะคะอันเนื่องมาจากว่าอะไรๆก็ว่าไปเขาจะมีนโยบายอะไรนะคะ ถัดมาก็คือความเสี่ยงอยู่ที่ 4/7 นะคะ ความเสี่ยงสูงสุดอยู่ที่ 7 นะคะ ที่ Handelsbanken rate ไว้นะคะ และทำไมเขาถึงคิดเป็นแบบนี้นะคะเขามีการวัดความเสี่ยงเป็นแต่ละประเภทนะทีนี้มาดู Utveckling อันนี้จะแยกเป็นตัวๆนะคะ จะแยกเป็นรายตัว เช่น ในปี 2024 เติบโตนะคะ คลิกตามกราฟ เติบโต 8.98% นะคะ มองเห็นไหมเนี่ย คลิกต้องคลิกเข้าไปนะคะ เดี๋ยวพี่จะขอแชร์อีกทีหนึ่ง โอเคนะคะ คลิกเข้าไปใน Robo ASEAN เมื่อกี้นี้นะคะ พอคลิกเข้ามาเสร็จเนี่ย มันก็จะบอก detail รายละเอียด เช่น risk 4/7 นะคะเสี่ยงสูงสุดก็คือ 7 นะคะ อันนี้อยู่ที่ระดับ 4 นี่คือความเสี่ยง แล้วก็ในนี้ก็เมื่อกี้อย่างที่บอกที่อธิบายไปว่าเขาเอาไปลงทุนประเภทไหน เขามีวิสัยทัศน์ยังไง เขาเอาทำไมเขาถึงคิดแบบนี้ยังคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้เราต้องอ่านนะคะ มันจะได้รู้ว่า เออ มัน make sense เปล่า เราว่ามันไม่ใช่นะ เขานี่อันนี้ไม่รวมญี่ปุ่นอะไรเงี้ย แต่บางคนไม่รวมญี่ปุ่นก็โอเคดีแล้ว แต่ ดีแล้วไม่ได้ว่าตอนนี้ญี่ปุ่นอาจจะเศรษฐกิจไม่ดี แต่ หุ้นของญี่ปุ่นเนี่ยคือ all time high ก็คือแบบ ตรงข้ามกับเศรษฐกิจของประเทศญี่ปุ่นมาก อะไรอย่างงี้เป็นต้นนะคะ อันนี้ก็คือแล้วแต่วิจารณญาณในการอ่านของแต่ละคนนะ ซึ่งเราก็ต้องอ่านเยอะๆด้วยนะ เราถึงจะเอาเลือก เราถึงอาจจะมาเลือกอันไหนนะคะ อ่านแบบไม่รู้เรื่องไม่ได้นะ หรือต้องมี หลักเกณฑ์ของตัวเองว่าเราจะเลือกตามไหน หรือเลือกตามเปอร์เซ็นต์การเติบโตก็ได้นะคะ แล้วแต่ใครถนัด ทีนี้มาดูว่าในช่วงเวลา 1 ปีเนี่ยขึ้นมีการพัฒนากี่เปอร์เซ็นต์ ในปี 2024 2024 คือปีนี้ผ่านมาแค่ 1 ไตรมาสเองนะคะ ปีนี้เดือนตอนนี้เดือนเมษา นะคะ ก็ผ่านมา 3 เดือนเอง เติบโต 8.98% หรือประมาณ 9% ก็เติบโตโอเคอยู่นะคะ ทีนี้ 1 ปีเติบโต 8.10% นั่นคือจากปีที่แล้วเดือนเมษาถึงปีนี้เดือนเมษา 8% นะคะทีนี้ในช่วง 3 ปีล่ะ โอ้ไม่ดีเลยนะอันเนื่องมาจากว่ามัน มีช่วงที่ลงเยอะๆนะคะช่วงต้นปี2023 แล้วก็ถัดมาการเติบโต 5 ปีนะคะโอ้เยอะเลยนะคะ 26.78 26.78 นี่คือสูงนะ ถ้าสมมุติว่าเราจะเก็บเงิน ใช้การซื้อแบบ short term ก็คือ ต่ำกว่า 5 ปีนะคะถ้าเกิดมากกว่า 5 ปีจนถึง 10 ปี การเติบโตอยู่ที่ 1.42 142 นะคะก็เยอะอยู่ในช่วง 10 ปีนะคะ ทีเนี้ยเวลาเราดูแบบนี้เนี่ยพี่ต้องบอกอย่างนี้ว่าในช่วง 10 ปีที่ผ่านมาจนกระทั่งถึงโควิดแล้วก็หลังโควิดนะคะต้องบอกว่า มันดีแล้วก็มาพรุบแบบลงแบบมาไม่แล้วก็ช่วงนี้ก็นะก็ เงินเฟ้ออะไรอย่างเงี้ยเศรษฐกิจไม่ดีทีนี้ถ้าเป็นความคิดของพี่นะคะก็บางคนอาจจะ ไม่คิดก็ได้เพราะว่าในเมื่อเศรษฐกิจมันไม่ดีอะงั้นก็เราก็ negative หน่อยๆแล้วกันเออมันอาจจะโตแค่ครึ่งเดียวอะไรอย่างงี้เป็นต้นเราอาจจะเลือกว่าโอเคอันเนี้ยเลือกดีที่สุดแล้วตอนที่เราไปถือจริงๆมันอาจจะเหลือแค่ 70% อะไรอย่างงี้แล้วแต่นะคะให้ดู criteria แบบนี้แล้วก็ประกอบกับวิจารณญาณของตัวเราเองนะคะนี่คือว่าเราจะเลือกตัวไหนดีก็ตามนี้แหละค่ะโอเคนี่ขนาดให้ดูเพียงแค่2ที่นะคะของ Handelsbanken แล้วก็ Avanza ก็หวังว่าจะได้ใครที่ดูไลฟ์ของพี่อยู่น่าจะ มีไอเดียในการที่จะ เลือกนะคะว่าเราจะเลือกหุ้นเลือกกองทุนตัวไหนดีแต่ขณะนี้เนี่ยที่พี่เอามาไลฟ์เนี่ยมันคือคร่าวๆมากนะคะ ถ้าเราจะลงรายละเอียดแล้วก็ลงทุนจริงๆเนี่ยต้องใช้เวลาในการอ่านศึกษา แล้วก็วิเคราะห์มากกว่านี้นะคะก็หวังว่า สิ่งนี้จะเป็นไอเดียให้ทุกคนในการศึกษาเลือกกองทุนนะคะ แล้วก็อยากเน้นย้ำเป็นพิเศษว่าขอให้ มาที่กองทุนก่อนนะคะอย่าเพิ่งหุ้นเพราะว่าหุ้นเนี่ยความเสี่ยงสูงอย่างที่บอกไปและหุ้นเนี่ยยังมีเงื่อนไขอื่นๆที่ตามมาด้วยนะคะต้องศึกษา โอเคสำหรับFacebook Live วันนี้นะคะ ต้องลาไปก่อนนะคะหวังว่าข้อมูลจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านฝากกดไลฟ์กดแชร์กดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ชื่อทำคลิปที่มีสาระน่ารู้นะคะแล้วก็ดีๆออกมาให้กับคนไทยใน Sweden แล้วก็คนไทยที่อยู่ใน ต่างประเทศทุกคนค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ